สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนสมองจะบอน พอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นา ลำมันเมตาอะไรนี่นะ เพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอามาไว้อยู่ในสวนเพราะว่า งัวบ่เข้า คันไว้อยู่นอกน้ำมูลเบิด เห็นมันมีจม ว่า แบะมากินอีหยังเพิ่นเครื่องปลูกของพังเพิ่น ว่านี่ขึ้นไปคราวเดียวหนึ่ง ไปกินข้าว ป๊าดมาบาดนี้ หมักพริก กำลังงาม สิ่งงามที่สุดก็คือนี่ แตงถั่ว ถั่วบ่หลายแต่ว่าหมักแตงหลาย อ้าผักบง ผักบงก็งาม อืมผักหอมป้อม บ่ได้ลงมาหลายมื้ออะไรได้เฮาก็ดิ แต่พุ่นแหละ บ่ได้ลงมาเลย นี่แต่ว่า งัวกินหมักข้าวโพดเพิ่น มันมันอัน มันของแม่ตาน่ะกินหมดอันนี้ของแม่เฒ่านางก็จะมาปลูกอยู่พี่ ของแม่มี่ของแม่ตาน่ะเกลี้ยงตับ เบิดคักเบิดแน่ ตะกี้เห็นบ่ใบใหญ่ๆของแม่ตานะ เพราะว่าเบิดวานนี่กินเบิด แบะมากินวาน ของแม่มี่กำลังป่ง จักมากินข้าวโพดเพิ่นได้ใช่แล้ว ตัวใดแหละหากับ หากับขึ้นบ่ นี่ดอกข้าวโพดเพิ่นหากับขึ้น หมักแตงกำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย ตัวในขางตูบนะ กำลังเริ่ม เริ่มจะได้กินแล้ว ใครอยากซื้อก็จับจองเข้ามาเด้อ ปาดละมัน อันนี้ก็ข้าวโพด ของเพิ่น ปลูกใกล้น้ำเนี่ย ข้าวโพดหมักเล่น สารพัดอย่าง ใครไหนแต่บอกมากินอันนี้ แตงกะเนาะมันล้มก็มันอยากกูดนะ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันในไส้แบะกินนะ เริ่มเป็นดอกเลยได้พี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้กินแล้วได้ เริ่มสิกินสิได้ขายหาจักสิได้ขายหรือบ่ เริ่มกระจอ ดอกแหละ ดิ กำลังเริ่มเป็น เป็น ข้าวโพดกำลัง กำลังแล้วข้าวโพดก็ดิ บ่แม่นกินตัวนี้บ่ อ้าเท่าข้าวโพดงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลูกบ่ได้ยากอีกว่าซั่น ปีหน้าสิปลูกหลายๆเพิ่นว่า ข้าวโพดนี่ปลูกบ่ยากเพิ่นว่า บักพริกก็งามเริ่มงามขึ้น ในไสอันนั้นนะ ถูกหน่อย ในไสเขาว่าแบะกิน เขาว่าแบะกินในไส มีติ คือว่าไปเบิ่งนั้นบ่มี
โอ้ยเป็นเท่านั้นนะ ให้แค่พายมันกินบ่ได้มันโหตัวนั้นน่ะ มันสองนั่นน่ะตัวนั้นก็กินบ่ได้มัน
อืม เฮ็ดหยังก่อน ใส่ปุ๋ยข้าวโพดนี่ บ่มีใส่ทำไม ที่เอาหน่อไม้เพิ่นพ่อบอกไปเอาหน่อไม้ไปแกง แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เก็บเอาเลย
มัน
ผักแหน่
เออ มันก็กินเบิดข้าวโพดก็กินเบิด
ใส่ปุ๋ยมากับพวก
ปุ๋ยข้าวโพด ปุ๋ยก็ใส่แบบประหยัดประหยัด
แม่ปุ๋ยสอบเดียวอันใดก็อยากใส่อันใดก็อยากปลูก คืออยู่ได้เนี่ยอยากไปอันเส้นอันน่ะ ยายดาวยายเขียวอยู่
อืม
ยาวยายเขียวบัด ขายอันแรกอยากสิไปจ่ายเขาเจ้า
สิไปดาวปุ๋ย บ่มีเงินซื้อเพราะว่า ทั้งหมักพริกข้าวโพดแตง สารพัด ผัดมาผัด บ่ได้ หน่อยๆผัดหลายๆซะ หมักพริกก็ปลูกอีกตัวนี้นะ งามเลยพี่น้องเป็นแดดดี
แพงได้ปุ๋ยอะไรนะทงสหพัน
ทงเจ้าหาพัน
คิดที่หอสามพัน
ทงละสเปด ซื้อเอาเป็นแนวนี้ถ้าเขาเจ้ามีเงินก็ซักเขาเจ้าซื้อเป็นกระสอบเพิ่นน่ะซื้อเอาทยอยซื้ออันนี้
แม่ ซื้อเอาไปทงเอา
บัดมีเงินจากนั้น ทยอยซื้อเอา
ซื้อ มันก็แพงซื้อไปทงเอา มีสำได้ใส่สำนั้น
อืม
พุ่นไห้นะมันแบะกินหมด
ให้ต้องคุยอยากไปเบิ่งนะ
เออแค่พายตัวนั้น
เอา
ตัวนั้นตัวนั้นนั่นต่อไปพุ่นก็ แบะกินกับมันตัวนั้นก็แบะกินมัน
คือว่านนี่ไปกินข้าวนะเมื่อวานนี่ขึ้นไปกินข้าวผัดลงมา เขาแวะกิน
มันสิซ้อมอยู่แล้ววะ ขึ้นไปกินข้าวเฮือนเอาลงมาพอกินอยู่
บ่ได้มาบ่แม่
ยังบ่เห็นมัน มาแล้วผู้ไปส่งเกล ฮะ
มา
เอาเข้าไว้เถอะ
ไอ้เกียว ไอ้เกียวกับเมื่อบ้าน
แม่บอกมือได้บ๊ายบาย
เกียว อยากเมื่อบ้านปังอยากเมื่อบ้านปัง
น้องพายุผ่านหายยังเมื่อนำบาดจากไปนำ
ไปถ่ายคลิปบ่
ถ่าย หายจะไปนำผลผู้นั้นหายจะไปนำ เพราะอะไรก็ ห้องอยู่ทำกันลายมือติดเนาะ
เขาแพงกันเลย
นี่
ของไอ้น้องเขาแพงกัน แล้วก็สิเมื่อปอกหน่อไม้แกง แกงหน่อไม้ได้มั้ย เพิ่นหาได้ยอด
เอานี่ได้หยอดมันขาวๆ
ค่ะ
ถ่ายก็พันถ่าย
นี่เทิงนี้
นี่เหือดถ่ายไก่เหือด
ในในเฮือนนี่ก็จักว่ามีมาจ้ะ
บ่หาวัน
มันก็นั่น ก็ของหญ้านะคะว่าทางในนั้นมี
โอ้โห เออ
ส่วนหญ้า ค่ะว่า
นี่ก็พวกแกงนะแกงหลายมันก็เสร็จเพื่อนไหนก็มัน แกงมันพอแกง
พ่อพ่อแกล้งเลยซ้ำ
เก็บผักกระเนียงมาใส่นะแกงใหม่
หาเก็บผักแยงกับพี่น้องนี่ใส่
คันขาคันคันหน้าคันหน้าแทบคันท้ายนี่ลงกัน นี่นี่ลูกมันเพื่อนแกง
เก็บ เก็บผักแยง เสียงเขาเจ้าเสพนี่ ยังเขาเจ้าเสพเพลงยุ่งถึง เก็บผักกระแยงไม่ใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ มาเบิ่งมะขามโพดโตหักกำลังเป็นเพิ่นเบิด ขากเบิดแหน่ของเพิ่นกัน เบิดเองแสงเลยเก็บผักแยงกับพี่น้อง ธรรมชาติของเฮา จังนั้นก็เหี่ยวแห้งบ่มีผักกระแยงนะบัดนี้ โอเคพี่น้องค่ะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนสบายดี